สวัสดีค่ะ ต้อนรับเช้าวันที่ 18 กันยายน 2025 นะคะ เข้าสู่ Crypto News ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆ มาเจาะลึกกันเลย ก็คือผลการประชุม FOMC ที่ทุกคนรอคอยเพิ่งประกาศออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย แล้วก็คำแถลงของประธาน Fed Jerome Powell ด้วยค่ะ
ครับผม รอฟังกันอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไฮไลท์สำคัญเลยนะคะก็คือ Fed มีมติลดดอกเบี้ย 0.25%ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะของปี 2025 เราจะมาคุยกันค่ะว่า เอ๊ะ เบื้องหลังการตัดสินใจนี้มันคืออะไรแล้วมันส่งสัญญาณอะไรต่อเศรษฐกิจ แล้วก็ตลาดคริปโตของเราบ้าง
ครับ
เริ่มกันที่เหตุผลก่อนเลยทำไมลดแค่ 0.25%ล่ะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีคนมองไปถึง 0.50%ด้วยซ้ำลุงพาวเวลเขาให้เหตุผลเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ คือพาวเวลเขาใช้คำว่าเป็นการลดดอกเบี้ยเพื่อบริหารความเสี่ยงนะครับ ภาษาอังกฤษก็ risk mitigation cut ซึ่งมันจะต่างจากการลดแบบเร่งด่วน เหมือนช่วงวิกฤตก่อนๆนะครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็ชี้แจงว่าในที่ประชุมเนี่ยเสียงสนับสนุนมันยังไม่พอที่จะลดถึง 0.50%การลด 0.25%ครั้งนี้ก็เลยเหมือนเป็นการทำไปก่อนเชิงป้องกันนะครับ ลดความเสี่ยงที่เศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลง มากกว่าที่จะแบบรอให้มันเกิดปัญหาจริง ๆ แล้วค่อยไปแก้
อืม เป็นการกันไว้ก่อน
ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจคือพาวเวลเขาชี้ว่า ดุลความเสี่ยงหรือ Risk Balance เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไป
ใช่ครับ จากเดิมที่แบบว่าเขาให้น้ำหนักกับเรื่องเงินเฟ้อมาก ๆ ใช่ไหมครับ กังวลเรื่องนั้นเป็นหลัก แต่ตอนนี้เนี่ยความกังวลเกี่ยวกับตลาดแรงงานที่อาจจะชะลอตัวลง มันเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น แม้ว่าเงินเฟ้อโดยรวมจะยังสูงอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณชะลอตัวลงบ้างแล้ว
แต่ว่าเงินเฟ้อมันก็ยังสูงอยู่นี่คะ การที่หันมาให้น้ำหนักกับตลาดแรงงานมากขึ้นเนี่ย มันไม่ดูเสี่ยงไปหน่อยเหรอคะ ที่อาจจะทำให้คุมเงินเฟ้อได้ยากขึ้นไปอีก
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือพาวเวลเขาก็ยอมรับนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดเลย Fed เองก็ยังไม่วางใจเต็มร้อยหรอกครับ แต่ว่าสัญญาณจากตลาดแรงงานนะครับ มันชัดเจนขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เขาเลยมองว่าณจุดนี้การปรับสมดุลความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้ว เขาให้รายละเอียดเพิ่มว่า ถึงแม้อัตราการว่างงานจะยังต่ำนะ แต่ก็เริ่มขยับขึ้นนิดหน่อยแล้ว แล้วที่สำคัญเลยคือ ตัวเลขการจ้างงานใหม่ มันเริ่มต่ำกว่าระดับที่จำเป็นแล้วครับ ที่เขาเรียกว่า break even rate
อ๋อ break even rate ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันบ่งชี้อะไร
ได้ครับ break even rate เนี่ยมันคือระดับการจ้างงานใหม่ที่เศรษฐกิจต้องสร้างขึ้นในแต่ละเดือน เพื่อให้มันพอดีพอดีกับจำนวนคนที่เข้ามาในตลาดแรงงานใหม่ๆนะครับ แล้วก็ทำให้อัตราการว่างงานมันคงที่
ค่ะ
การที่ตัวเลขจ้างงานมันต่ำกว่าระดับนี้ ก็เป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่า ตลาดแรงงานมันไม่ได้ร้อนแรงเหมือนเดิมแล้ว คือเศรษฐกิจไม่ได้สร้างงานใหม่มากพอ ซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้ Fed ต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกับเป้าหมายเรื่องการจ้างงานสูงสุด หรือ maximum employment มากขึ้น ควบคู่ไปกับการคุมเงินเฟ้อเหมือนเดิมครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ แล้วประเด็นเรื่องผลกระทบจากภาษีนำเข้าล่ะคะ ที่อาจจะมากระทบเงินเฟ้อได้อีก พาวเวลมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ เขาก็ยอมรับว่าเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาดูเหมือนกัน แต่ว่า Fed ประเมินในเบื้องต้นนะครับว่าผลกระทบจากภาษีนำเข้าต่อเงินเฟ้อเนี่ยก็น่าจะมีลักษณะเป็นชั่วคราวหรือ transitory มากกว่า
ชั่วคราว
ใช่ครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนแนวโน้มเงินเฟ้อในระยะยาว แต่เขาก็ย้ำนะครับถึงความไม่แน่นอนที่มันก็ยังมีอยู่ สิ่งสำคัญเลยที่พาวเวลเน้นย้ำตลอดก็คือ นโยบายของ Fed เนี่ยมันไม่ได้ตายตัวนะฮะ พร้อมจะปรับเปลี่ยนตลอด ตามข้อมูลเศรษฐกิจที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆ ถ้าจำเป็นก็พร้อมจะลดดอกเบี้ยเพิ่มได้อีกครับ
เหมือนเป็นการเดินเกมที่ต้องดูข้อมูลกันแบบเดือนต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ มาถึงคำถามที่ชาวคริปโตรอคอยกันแล้ว แล้วภาพรวมทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีของเรายังไงบ้างคะ
ครับ จากการวิเคราะห์ของเรานะครับ เรามองว่าการลดดอกเบี้ย 0.25%ครั้งนี้เนี่ย แม้จะดูนิดหน่อย แล้วก็เป็นไปอย่างระมัดระวังมากๆก็ตาม แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณแรกนะครับ ของการเริ่มต้นวัฏจักรผ่อนคลายนโยบายการเงิน
สัญญาณแรก
ใช่ครับ ในระยะสั้นเนี่ยตลาดอาจจะยังมีความผันผวนอยู่บ้าง
ค่ะ
เพราะว่านักลงทุนก็คงรอดูท่าทีแล้วก็ความชัดเจนเพิ่มเติมจาก Fed ก่อนนะครับ แต่ว่าแนวโน้มในระยะถัดไปก็น่าจะเป็นบวกมากขึ้นครับ
เป็นบวกมากขึ้นเพราะอะไรคะ
หลักๆ เลยก็เพราะว่าพอดอกเบี้ยมันต่ำลงใช่ไหมครับ ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือสินทรัพย์ที่มันไม่ได้สร้างกระแสเงินสดโดยตรงอย่างคริปโตเนี่ยมันก็จะลดลงก็ทำให้น่าสนใจมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยถ้า Fed ลดดอกเบี้ยต่อเนื่องอีกสัก 1-2 ครั้งในปีนี้ อย่างที่ตลาดเริ่มคาดการณ์กัน สภาพคล่องในระบบที่มันเพิ่มขึ้น ก็มีแนวโน้มจะไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง ที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนสูงขึ้นได้ ซึ่งปกติแล้ว Bitcoin Ethereum Solana หรือเหรียญกลุ่ม Layer 1อื่นๆเนี่ยมักจะตอบสนองได้ค่อนข้างดีกับภาวะแบบนี้ครับ
สรุปได้ว่าการลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนี้ก็เป็นการขยับตัวอย่างระมัดระวังมากๆของ Fed นะคะ เพื่อสร้างสมดุลระหว่างการประคองตลาดแรงงานที่เริ่มแผ่ว กับการคุมเงินเฟ้อที่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจเต็มที่ โดยยังเปิดทางสำหรับการปรับนโยบายเพิ่มเติมได้อีกตามข้อมูลในอนาคต
ถูกต้องเลยครับ
และสิ่งที่น่าติดตามต่อจากนี้จริง ๆ ก็คือว่า ถ้าหากตลาดแรงงานยังคงอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แต่เงินเฟ้อกลับไม่ยอมลดลงตามที่ Fed คาดหวังไว้ล่ะคะ การตัดสินใจที่ดูเหมือนเป็นการบริหารความเสี่ยงในวันนี้ มันจะกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายยิ่งขึ้นสำหรับ Fed ในการประชุมครั้งต่อไปยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดนะคะ
ครับ น่าติดตามมากครับ
เอาล่ะค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ แล้วก็บทวิเคราะห์เจาะลึกในโลกคริปโตแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ